สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปนี้มาทำบวบผัดไข่ ไก่สับ แล้วก็หนังไก่กรอบๆค่ะ เริ่มจากบวบนะคะ วันนี้ใช้บวบสามลูก ขอ ตัดช่วงปอกบวบออกนะคะ มีแสงสะท้อนจากมีดเข้ามา นี่ค่ะบวบที่ได้ปอกเสร็จนำไปล้าง แล้วก็มาทำการหั่นนะคะ ก็วิธีหั่นบวบที่จะผัดก็ประมาณนี้ค่ะ หั่นแฉลบแล้วก็หมุน หมุนตัวลูกของบวบนะคะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆ บวบสามลูก ที่หั่นได้ก็ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ กระเทียมค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็บุบ ใช้ ด้านข้างของมีดกดแล้วก็ใช้มือกดกดบุบแล้วเสร็จแล้วก็สับ เป็นการหั่นซอยนะคะ หั่นซอยสับๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตักพักใส่ถ้วยไว้ค่ะ ใช้ไข่ ตอกไข่ใส่ถ้วยไว้รอ ไข่ใช้สองฟองค่ะ เนื้อไก่บดนะคะ เตรียมของเรียบร้อยไปลงมือทำกันค่ะ วันนี้ใช้หนังไก่ น้ำมันจากหนังไก่ค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็คนคั่ว หนังไก่ให้มีน้ำมันออกมาค่ะ นี่หนังไก่กรอบเราก็จะได้น้ำมันออกมาค่ะ แล้วก็ตัก แยกเอาหนังไก่ ขึ้น แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตักน้ำมันออกเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปค่ะ กระทะใบเดิมเลย คนเจียวกระเทียมไม่มีกลิ่นหอมค่ะ กระเทียมหอมได้ที่แล้วก็เอา เนื้อไก่บดลงไปค่ะ แล้วก็คนรวน คนรวนผัดผัดเนื้อไก่ค่ะ นี่เนื้อไก่ได้ประมาณนี้เกือบสุกก็บวบลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้ากันเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งถ้วยที่ ใส่กระเทียมอะค่ะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้ก่อน นี่พอบวบเราเริ่มเปลี่ยนสีมีความนุ่ม ก็เปิดฝาแล้วก็ผัดคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรสน้ำตาลทรายค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติถูกปากได้ที่แล้วก็ตีตีไข่แดง ให้พอแตกแล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ รอไข่เซ็ตตัวนะคะ นี่ขึ้นมาประมาณนี้ พอไข่เซ็ตตัวก็ใช้วิธีดันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวด แล้วไข่เราก็สุกพอดี นี่ค่ะ น้ำงวดได้ที่แล้วก็ ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับ บวบผัดไข่ ใส่เนื้อไก่ด้วยนะคะ แล้วก็กินคู่กับหนังไก่กรอบๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ